ตำนานพระปริตร โมระปริตร ตอนที่ 1 เมื่อมนต์ศักดิ์สิทธิ์คือเกราะเพชรแห่งปัญญา สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการให้ธรรมนำใจ พอดแคสต์ที่จะพาท่านไปเจาะลึกแก่นธรรมที่ซ่อนอยู่ในเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ เคยไหมครับ ที่ชีวิตต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรค กับเคราะห์กรรมที่ดูเหมือนจะหนักหนาเกินรับไหว เรามักจะมองหาที่พึ่งทางใจ มองหาเครื่องราง ของขลัง หรือแม้แต่มนต์คาถา เพื่อคุ้มครองตัวเองจากภยันตราย แต่เคยสงสัยไหมครับว่า พลังที่แท้จริงของสิ่งเหล่านี้คืออะไร และเราจะเข้าถึงพลังนั้นได้อย่างไร วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราวของพระโพธิสัตว์ ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งได้กำเนิดเป็นพญานกยูงทอง ผู้เป็นเจ้าของมนต์ปริตรที่ทรงอานุภาพ จนทำให้รอดพ้นจากอันตรายเป็นเวลาถึง 7 ศตวรรษ เรื่องราวของพญานกยูงทองนี้ จะสอนให้เราได้รู้ว่า เกราะเพชรที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่วัตถุ แต่อยู่ที่ความบริสุทธิ์ของจิตใจและปัญญาที่ตั้งมั่น กาลครั้งหนึ่ง ในอดีตอันยาวนาน ในชมพูทวีป ณ นครพาราณสี ที่พระราชาพรหมทัตทรงครองราชย์ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับพระโพธิสัตว์ ผู้ซึ่งในชาตินั้นได้ถือกำเนิดเป็นลูกนกยูง โดยอาศัยอยู่ในป่าอันกว้างใหญ่ที่ชายแดนของกรุงพาราณสี แต่ลูกนกยูงตัวนี้ไม่ใช่นกยูงธรรมดา ตั้งแต่ลืมตาดูโลก ขนของมันก็เปล่งประกายเป็นสีทองอร่าม งดงามยิ่งกว่านกยูงใดๆ ในป่า ร่างกายของมันสมส่วน สง่างาม เมื่อเติบใหญ่ขึ้น มันก็กลายเป็นพญานกยูงทอง ผู้เป็นที่เคารพนับถือของนกยูงทั้งปวง พญายูงทองใช้ชีวิตอย่างสงบสุขท่ามกลางหมู่นกยูง จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่มันลงไปดื่มน้ำที่สระ มันได้เห็นเงาของตัวเองสะท้อนในน้ำ ภาพนั้นทำให้มันตระหนักได้ว่า ความงามของตนนั้นโดดเด่นและแตกต่างจากนกยูงทั่วไปมากนัก พญายูงทองฉุกคิดขึ้นมาว่า หากเรายังคงใช้ชีวิตรวมอยู่กับหมู่ ความงามนี้อาจจะนำภัยมาสู่เราและพวกพ้องได้ เห็นทีเราควรจะหลีกหนีไป เพื่อหาที่อยู่ใหม่ที่สงบและปลอดภัยกว่านี้
ด้วยความคิดที่รอบคอบ พญายูงทองจึงออกบินจากหมู่ บินไปอย่างไม่หยุดหย่อนด้วยกำลังที่แกร่งกล้า ไม่นานนัก มันก็มาถึงป่าหิมพานต์ ที่ซึ่งเต็มไปด้วยภูเขาสูงใหญ่ และความสงบที่โอบล้อม มันได้พบกับถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาสูงชัน เป็นชัยภูมิที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ที่นี่ไม่มีสัตว์ร้ายใดจะขึ้นมาถึงได้ และห่างไกลจากมนุษย์ผู้เห็นแก่ตัว มันจึงได้ตัดสินใจใช้ที่นี้เป็นที่อยู่อาศัย การเลือกที่จะหลีกหนีจากภัย แม้จะยังไม่เกิด แสดงให้เห็นถึงปัญญาอันล้ำลึกของพระโพธิสัตว์ ที่มองเห็นถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต นี่ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการใช้ปัญญาเพื่อหลีกเลี่ยงความทุกข์ตั้งแต่เนิ่นๆ ทุกรุ่งเช้าพญายูงทองจะออกจากถ้ำบินขึ้นไปบนยอดเขาที่สูงที่สุด และหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เพื่อเฝ้ามองดวงอาทิตย์ที่กำลังจะโผล่พ้นขอบฟ้า ในยามนั้นมันจะเริ่มสาธยายมนต์พระปริตร บทสวดที่ขึ้นต้นว่า อุเทตยันจักขุมา เอกราชา บทสวดนี้เปรียบเสมือนการส่งจิตไปถึงพระพุทธเจ้า เพื่อขอน้อมนำคุณธรรม เป็นเกราะป้องกันจากภัยอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นในเวลากลางวัน โดยจิตที่สงบและมีสติ เมื่อสาธยายมนต์จบ พญายูงทองจึงจะออกไปแสวงหาอาหาร เมื่อถึงเวลาเย็น กิจวัตรประจำวันของมันก็ไม่ต่างจากตอนเช้า พญายูงทองจะบินกลับมายังยอดเขา หันหน้าไปทางทิศตะวันตก เพื่อเฝ้ามองดวงอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้า และสาธยายมนต์พระปริตรอีกครั้ง บทสวดที่ขึ้นต้นว่า อเปตยัน จักขุมา เอกราชา บทสวดนี้เปรียบเสมือนการส่งจิตไปถึงพระพุทธเจ้า เพื่อขอน้อมนำคุณธรรม เป็นเกราะป้องกันจากภัยอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นในเวลากลางคืน โดยการมีสติอยู่กับบทสวด พญายูงทองจึงบินกลับเข้าไปในถ้ำและพักผ่อนอย่างสงบ กิจนี้พญายูงทองได้ทำเป็นประจำทุกวันอย่างเคร่งครัด โดยไม่เคยขาดเลย ความมุ่งมั่นของมันไม่ได้เพียงแค่ท่องจำ แต่เป็นการเพ่งจิต และการระลึกถึงคุณธรรมทำให้มนต์นี้มีพลังอย่างแท้จริง และด้วยพลังนี้มันจึงสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบ ปลอดภัยตลอดมา แต่แล้วเรื่องราวก็ไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้น วันหนึ่ง มีพรานป่าผู้หนึ่ง เดินทางหลงทางเข้ามาในป่าหิมพานต์ เขาได้พบเห็นพญายูงทองเกาะอยู่บนยอดเขา แต่ด้วยความที่มัวแต่พะวงกับการหาทางออกจากป่า เขาไม่ได้สนใจที่จะจับมัน และเมื่อเขากลับมาถึงหมู่บ้าน เขาก็เก็บเรื่องราวที่ได้พบเห็นไว้เป็นความลับ จนกระทั่งยามชราใกล้สิ้นลม เขาจึงได้บอกเรื่องนี้ให้แก่ลูกชายของเขาฟัง พร้อมทั้งกำชับว่า จงนำข่าวนี้ไปแจ้งแก่พระราชา
ต่อมา พระมเหสีของพระราชาพรหมทัตได้ทรงพระสุบินนิมิต ซึ่งในฝัน พระนางได้เห็นนกยูงสีทองบินมา และแสดงธรรมให้พระนางฟัง ด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้า พระนางจึงแสร้งทำเป็นประชวรและทูลขอต่อพระสวามีว่า การประชวรนี้จะหายได้ ก็ด้วยการได้เห็นพญายูงทอง และได้สดับธรรมจากมัน พระราชาทรงมีพระบัญชาให้พรานป่าทั้งหลายออกตามล่า พรานหนุ่มผู้ซึ่งได้ฟังเรื่องราวจากบิดา จึงรับอาสา และออกเดินทางเข้าสู่ป่าหิมพานต์เพื่อที่จะจับพญายูงทองมาถวาย แต่แล้วหลายสิบปีผ่านไป พรานหนุ่มนั้นก็ไม่สามารถจับพญายูงทองได้ ด้วยมนต์ปริตรที่ทรงพลัง และความตั้งมั่นของพญายูงทอง พรานหนุ่มจึงต้องสิ้นชีวิตในป่าแห่งนั้น พระมเหสีเมื่อทรงรอคอยอย่างยาวนาน ก็ตรอมพระทัยตายไปในที่สุด พระราชาทรงเสียใจยิ่งนัก และด้วยความแค้น พระองค์จึงสั่งให้นายช่างทองสลักข้อความลงบนแผ่นทองว่า หากผู้ใดได้กินเนื้อพญายูงทอง จะมีอายุยืนยาวและเป็นอมตะ และทรงเก็บแผ่นทองนั้นไว้ในท้องพระคลัง และด้วยอำนาจของแผ่นทองจารึกนี้เอง ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์น่าเศร้าขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พระราชาองค์ต่อมา และองค์ต่อมาอีกหลายองค์ ได้ส่งพรานไพรออกไปตามล่าพญายูงทอง แต่ก็ไม่มีใครสามารถจับมันได้เลย จนเวลาล่วงเลยไปกว่า 693 ปี พระราชาในราชวงศ์นี้ได้ทิวงคตไปถึง 6 พระองค์ และพรานไพรก็ต้องสิ้นชีวิตในป่าถึง 6 คน ทุกชีวิตที่ต้องล้มตาย ล้วนเป็นผลมาจากความโลภ ความหลง และความไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ที่ตั้งใจจะเอาชนะธรรมะ แต่พญายูงทองยังคงใช้ชีวิตได้อย่างสงบ เพราะเกราะเพชรของมัน คือการภาวนา คือความบริสุทธิ์ของจิตใจ และคือสติที่ไม่เคยขาดหายไป
ครับท่านผู้ฟัง เรื่องราวในตอนนี้สอนให้เราได้เห็นถึงพลังที่แท้จริงของการภาวนาและการมีสติ 1. อำนาจไม่ได้มาจากการท่องจำแต่มาจากความเข้าใจพญายูงทองไม่ได้แค่ท่องมนต์แต่มันเข้าใจแก่นแท้ของมนต์และเพ่งจิตอยู่กับบทสวด นี่คือหัวใจสำคัญของทุกการปฏิบัติ หากเราจะใช้บทสวดใด ๆ หรือจะทำสิ่งใดก็ตาม เราต้องเข้าใจว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตัวอักษร แต่อยู่ที่ความตั้งใจ ความมุ่งมั่น และสติของเรา 2. ปัญญาที่แท้จริงคือการรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำพญายูงทองเห็นภัยตั้งแต่ยังไม่เกิด และเลือกที่จะหลีกหนี นี่คือการใช้ปัญญาอย่างแท้จริง ในชีวิตของเรา หากเราฝึกที่จะมองเห็นเหตุและผล เราก็จะสามารถที่จะหลีกเลี่ยงความทุกข์ได้ตั้งแต่เนิ่นๆ 3. เกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดคือใจของเรา เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นว่า แม้แต่ความโลภและความแค้นของพระราชาหลายพระองค์ ก็ไม่สามารถทำอันตรายพญายูงทองได้เลย เพราะใจของมันเป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ ในตอนต่อไป เราจะได้พบกับบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพญายูงทอง เมื่อมนต์ที่ทรงอานุภาพกลับไร้ผล เพราะบ่วงกรรมที่มาจากภายใน แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้มนต์ของพญายูงทองพ่ายแพ้ และเราจะสามารถเอาชนะบ่วงกรรมนั้นได้อย่างไร ครับท่านผู้ฟัง ในตอนแรกนี้เราได้เห็นถึงพลังของความตั้งมั่นในธรรม ที่เป็นเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุด บุคคลผู้ตั้งมั่นในธรรม จะสามารถเอาชนะอำนาจภายนอกได้ แต่ในตอนต่อไป เราจะได้เห็นว่าการเอาชนะอำนาจภายในนั้นเป็นสิ่งที่ยากยิ่งกว่า ตำนานพระปริตร มูลปริตรตอนที่2เมื่อกิเลสเป็นบ่วงร้อยรัด ในตอนที่แล้วเราได้ร่วมเดินทางไปกับพญายูงทองโพธิสัตว์ ผู้ซึ่งใช้มนต์พระปริตรเป็นเกราะเพชรป้องกันภัย จนสามารถรอดพ้นจากความโลภและความพยาบาทของกษัตริย์ถึง 6 องค์ เป็นเวลาเกือบ 700 ปี เรื่องราวดูเหมือนจะจบลงด้วยชัยชนะของธรรมะ แต่ท่านผู้ฟังครับ การเดินทางของพระโพธิสัตว์ยังต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบที่สำคัญที่สุด บททดสอบที่ไม่ได้มาจากศัตรูภายนอก แต่มาจากสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในใจ แล้วกิเลสนั้นมีอานุภาพร้ายแรงเพียงใด จนสามารถทำให้มนต์ศักดิ์สิทธิ์ไร้ผลได้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบนั้นไปด้วยกันครับ เวลาล่วงเลยผ่านไป จนมาถึงยุคสมัยของพระราชาองค์ที่ 7 กษัตริย์พระองค์นี้ก็ยังคงถูกความหลงในเรื่องอมตะที่ถูกจารึกบนแผ่นทอง ครอบงำ พระองค์ทรงมีพระบัญชาให้พรานไพรผู้ชาญฉลาด ผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดและรู้จักสังเกต ออกไปจับพญายูงทองมาถวายให้จงได้ พรานผู้นี้แตกต่างจากพรานคนก่อนๆ เขาไม่ได้มุ่งเน้นแต่เพียงกำลัง แต่เขาใช้ปัญญา เขาเดินทางเข้าไปในป่าหิมพานต์และใช้เวลาหลายปี เฝ้าสังเกตพฤติกรรมของพญายูงทอง เขาวางบ่วงดักไว้หลายครั้ง แต่บ่วงเหล่านั้นก็ไม่เคยสามารถร้อยรัดพญายูงทองได้เลย พรานนั้นรู้สึกแปลกใจจึงเฝ้าสังเกตดูต่อไปอย่างละเอียด เขาเห็นว่าพญายูงทองมีกิจวัตรประจำวันไม่เคยเปลี่ยน ทุกเช้าและทุกเย็น มันจะบินขึ้นไปบนยอดเขา หันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ และสาธยายมนต์อุเทตยัญจักขุมา และอเปตยัญจักขุมา พรานหนุ่มผู้ชาญฉลาด จึงตระหนักได้ว่าอำนาจที่คุ้มครองพญายูงทองไม่ได้มาจากความแข็งแกร่งทางร่างกาย แต่มาจากอำนาจของมนต์และความบริสุทธิ์ของพรหมจรรย์ ความคิดนี้ทำให้พรานรู้สึกทึ่ง แต่ในขณะเดียวกัน ความโลภที่ต้องการรางวัลจากพระราชา ก็บังคับให้เขาต้องหาทางทำลายอำนาจนี้ให้ได้ เขาครุ่นคิดอย่างหนัก หากเราต้องการจับพญายูงทอง เราต้องทำลายเกราะป้องกันของมัน และเกราะป้องกันนั้นก็คือความบริสุทธิ์ของจิตใจ เราต้องทำให้จิตของพญายูงทองที่ไม่เคยแปดเปื้อนกิเลสต้องสั่นคลอน
พรานนั้นจึงเดินทางกลับสู่หมู่บ้านของตน แล้วออกไปดักนกยูงตัวเมียที่มีลักษณะสวยงามเป็นพิเศษได้มาหนึ่งตัว เขาใช้เวลาฝึกสอนนางนกยูงตัวนั้นอย่างอดทน ให้มันรู้จักทำตามอาณัติสัญญาณ หากเขาดีดนิ้ว นางนกยูงจะต้องส่งเสียงร้อง หากเขาปรบมือ มันจะทำการฟ้อนรำ เมื่อนางนกยูงชำนิชำนาญแล้ว พรานจึงพามันกลับเข้าไปในป่าหิมพานต์ ในวันรุ่งขึ้น พรานวางบ่วงดักไว้เช่นเดิม แต่คราวนี้เขาได้วางนางนกยูงตัวเมียไว้ใกล้ๆ และรอให้ถึงเวลาที่พระยายูงทองจะบินขึ้นไปสาธยายมนต์ เมื่อพระยายูงทองกำลังจะเริ่มสาธยายมนต์ พรานก็ดีดนิ้วขึ้น ในทันใดนั้น นางนกยูงก็ส่งเสียงร้องขึ้นด้วยสำเนียงอันไพเราะ เสียงนั้นช่างจับใจและกังวานไปทั่วบริเวณ
ในวินาทีนั้นเอง กิเลสในจิตใต้สำนึกของพญายูงทอง ที่ถูกระงับด้วยอำนาจของตบะและการภาวนามาอย่างยาวนาน ได้ฟุ้งซ่านขึ้นในทันที ความอยากความปรารถนาที่ไม่เคยเกิดขึ้นในใจ ได้เข้าครอบงำจิตของพญายูงทอง มันรู้สึกกระสัน ใจเร่าร้อนด้วยไฟแห่งราคะ จิตของมันไม่สามารถตั้งมั่นได้อีกต่อไป ทำให้มันไม่สามารถสาธยายมนต์พระปริตรเพื่อป้องกันตนได้ ด้วยความลุ่มหลงในเสียงของนางนกยูง พระยายูงทองได้ลืมสิ้นซึ่งสติและปัญญา มันออกจากถ้ำแล้วโผบินไปสู่ที่ที่นางนกยูงยืนส่งเสียงร้อง โดยไม่ทันคิด เท้าของมันก็เหยียบเข้าไปในบ่วงบาศของพรานที่ดักเอาไว้ บ่วงใดๆ ที่ไม่เคยสามารถร้อยลัดพระโพธิสัตว์มาตลอด 700 ปี บัดนี้พระยายูงทองโพธิสัตว์ได้ถูกบ่วงสองบ่วงร้อยรัดเสียแล้ว บ่วงแรกคือบ่วงบาศที่พรานไพรใช้ดักจับ แล้วบ่วงที่สองที่ร้ายกาจยิ่งกว่า คือบ่วงกามที่เกิดจากความลุ่มหลงในเสียงและรูป ความพ่ายแพ้ของพระยายูงทองไม่ได้เกิดจากการขาดกำลังหรือการขาดมนต์ แต่มันเกิดจากการเผลอสติ ในชั่วขณะที่กิเลสเข้าครอบงำ ปัญญาที่เคยมีก็ดับวูบลง และมันก็กลายเป็นเพียงนกธรรมดาที่ถูกความอยากนำพาไปสู่กับดัก เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นว่า เกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด ก็สามารถถูกทำลายได้ หากเราปล่อยให้จิตถูกครอบงำด้วยกิเลสเพียงแค่ชั่วขณะ
และการภาวนาเพียงลำพังก็อาจจะไม่เพียงพอ เพราะ 1. กิเลสไม่ได้หายไปไหน แค่ถูกซ่อนไว้ พญายูงทองได้ระงับกิเลสด้วยตบะ แต่ไม่ได้กำจัดมันให้สิ้นไป เมื่อมีเหตุปัจจัยมากระตุ้น กิเลสก็สามารถฟุ้งซ่านขึ้นมาได้อีกครั้ง 2. สติคือสะพานเชื่อมระหว่างความรู้กับการกระทำ พญายูงทองรู้ว่า การหลงในรูปและเสียงเป็นสิ่งไม่ดี แต่เมื่อขาดสติ ความรู้ก็ไร้ประโยชน์ นี่คือจุดที่เราต้องฝึกฝน การมีสติในทุกๆขณะ จะทำให้เราสามารถรู้ทันกิเลส และไม่ปล่อยให้มันเข้าครอบงำได้ 3. การภาวนาคือการสร้างเกราะจากภายใน การที่เราฝึกใจให้สงบ ไม่ใช่แค่เพื่อความผ่อนคลาย แต่เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับใจ เมื่อเผชิญหน้ากับความอยาก ความโกรธ หรือความหลง ใจของเราจะสามารถอยู่กับมันได้ โดยไม่ต้องดิ้นรน ในตอนต่อไป เราจะได้พบกับบทสนทนาที่สำคัญที่สุด ระหว่างพญายูงทองที่สิ้นอิสรภาพ และพรานผู้ชาญฉลาด พญายูงทองจะแสดงธรรม เพื่อให้พรานได้เห็นทุกข์และภัยที่เกิดจากกิเลส และสุดท้าย เรื่องราวจะจบลงอย่างไร
ตำนานพระปริตรโมรปริต ตอนที่ 3 เมื่อธรรมะเปลี่ยนพรานไพรให้เป็นอรหันต์ ในสองตอนที่ผ่านมา เราได้เดินทางไปกับพญายูงทองโพธิสัตว์ ผู้ใช้มนต์พระปริตรเป็นเกราะป้องกันภัย จนรอดพ้นจากกษัตริย์ถึงหกองค์ และในที่สุดก็ต้องพ่ายแพ้ต่อกิเลสที่มาในรูปของนางนกยูงและถูกพรานไพรผู้ชาญฉลาดจับตัวได้ บัดนี้พญายูงทองถูกบ่วงบาศและบ่วงกามร้อยรัด มันจะทำอย่างไรต่อไป แล้วพรานผู้ที่กำลังจะได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่ จะตัดสินใจอย่างไร วันนี้เราจะมาติดตามบทสรุปอันน่าประทับใจของเรื่องราวนี้ไปด้วยกันครับ พญายูงทองโพธิสัตว์ ผู้ซึ่งเคยมีอิสระ และสามารถโบยบินได้อย่างอิสระ บัดนี้ได้ถูกบ่วงบาศรัดเอาไว้ มันรู้สึกถึงความทุกข์และความเจ็บปวดจากทั้งร่างกายและจากใจ มันรู้สึกเหมือนตัวเองได้ตกลงมาจากที่สูง ความอับอาย ความเสียใจ และความผิดหวังในตัวเองได้เข้าครอบงำจิตใจ ในขณะนั้นเอง พรานผู้ชาญฉลาดได้เดินเข้ามาหาพญายูงทองด้วยความรู้สึกที่ขัดแย้ง บ่วงใดๆ ก็ไม่สามารถร้อยรัดนกยูงตัวนี้ได้ จนกระทั่งเราใช้กิเลสเป็นเครื่องมือ การกระทำเช่นนี้เป็นสิ่งไม่สมควรอย่างยิ่ง ความรู้สึกสำนึกผิดได้เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเขา พรานผู้นั้นคิดว่า หากจะเดินเข้าไปใกล้ พญายูงทองคงจะดิ้นรนด้วยความกลัว และอาจจะได้รับบาดเจ็บ เขาจึงตัดสินใจที่จะใช้ธนูยิงสายบ่วงให้ขาด เพื่อปล่อยพญายูงทองไป แต่พญายุงทองเมื่อเห็นพรานกำลังโก่งคันศร ก็ตกใจกลัวสุดขีด ด้วยความเข้าใจผิดว่าพรานจะยิงตน จึงส่งเสียงร้องวิงวอน ท่านผู้เจริญ ถ้าท่านจับเราเพื่อต้องการทรัพย์ ขออย่าได้ฆ่าเราเลย จงจับเราเป็นๆ ไปถวายพระราชาเถิด พระองค์จะปูนบำเหน็จให้ท่านอย่างงาม พรานไพรได้ฟังดังนั้น ก็รู้สึกเศร้าใจและกล่าวว่า เราไม่ได้มีความประสงค์จะฆ่าท่าน แต่เราเพียงต้องการยิงสายบ่วงให้ขาด เพื่อปล่อยท่านให้เป็นอิสระ ในขณะนั้นเอง ความเข้าใจผิดได้เปลี่ยนไป และเป็นจุดเริ่มต้นของบทสนทนาที่จะเปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ไปตลอดกาล พระยายูงทองตระหนักได้ว่า พรานผู้นี้ไม่ได้มุ่งร้าย แต่มีจิตใจที่เป็นธรรม จึงได้เริ่มแสดงธรรมให้พรานฟัง โดยเริ่มจากอานิสงส์ของการไม่ฆ่าสัตว์ มันสอนให้พรานได้รู้ว่า การไม่เบียดเบียนผู้อื่น เป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และผู้ที่ทำบาปด้วยการฆ่าสัตว์ ย่อมจะได้รับผลกรรมอันทุกข์ทรมาน จากนั้น พระยายูงทองได้ขยายความให้พรานเห็นถึงผลของการมีมิจฉาทิฏฐิ หรือการมีความเห็นที่ผิดไปจากความเป็นจริง ว่ามันเป็นต้นเหตุที่ทำให้คนเราต้องสร้างกรรมไม่ดีทั้งกับตัวเองและกับผู้อื่น พระยายูงทองกล่าวว่า ท่านเอ๋ย ตลอด 700 ปี มีพรานหกคนและพระราชาหกองค์ที่ต้องสิ้นชีวิตในป่านี้ ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะความหลงและความอยากได้ที่ทำให้พวกเขาต้องมาเผชิญกับทุกข์ภัย พวกเขาหลงเชื่อว่าการได้กินเนื้อของเราจะทำให้พวกเขามีชีวิตที่เป็นอมตะ แต่แท้จริงแล้ว ความอมตะที่พวกเขาตามหานั้นอยู่ในจิตใจของพวกเขาเอง พระยายูงทองสอนต่อไปว่า ทุกข์ภัยในโลกนี้ไม่ได้เกิดจากภายนอก แต่เกิดจากภายในใจของเราเอง ความโกรธ ความโลภ ความหลง คือไฟที่เผาผลาญใจของเรา และเมื่อเราปล่อยให้ไฟนั้นลุกโชน เราก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์นรกที่ต้องทนทุกข์ มันชี้ให้พรานเห็นว่า การที่ข้าต้องมาติดบ่วง ก็เพราะความประมาท ข้าเผลอสติไปเพียงชั่วขณะ เพียงแค่ได้ยินเสียงของนางนกยูง ข้าก็ปล่อยให้กิเลสเข้าครอบงำ และเมื่อสติดับลง ข้าก็ไม่สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้ บ่วงบาศที่ท่านใช้ดักนั้นเป็นเพียงสัญลักษณ์ บ่วงที่แท้จริงที่ทำให้ข้าต้องพ่ายแพ้ คือบ่วงกามที่อยู่ในใจของข้าเอง
คำสอนของพระยายูงทองเข้าไปกระทบจิตใจของพรานอย่างจัง เขาได้เห็นความจริงว่า ความทุกข์ที่เขามองเห็นภายนอก ล้วนแล้วแต่มีต้นกำเนิดมาจากภายใน เขาได้เห็นถึงความทุกข์ที่เกิดจากความอยาก และเห็นถึงความสงบที่เกิดจากการปล่อยวาง ด้วยคำสอนอันล้ำลึกนี้เอง พรานผู้นั้นจึงได้บรรลุธรรมเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในทันที เมื่อบรรลุธรรมแล้ว พระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์นั้นได้ทำการประทักษิณแก่พระยายูงทอง เพื่อแสดงความเคารพ แล้วก็เหาะขึ้นไปบนอากาศกลับไปยังที่อยู่ของตน ส่วนพระยายูงทองโพธิสัตว์ก็ได้พ้นจากบ่วงทั้งสอง คือบ่วงกามและบ่วงบาศและกลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบตามเดิม
เรื่องราวของพญานกยูงทองที่จบลงไปนั้น สอนให้เราได้เห็นถึงแก่นแท้ของธรรมะ และการปฏิบัติอะไรบ้าง 1. อำนาจไม่ได้อยู่ที่วัตถุ แต่อยู่ที่จิตใจ พญายูงทองได้สอนให้เราได้รู้ว่า มนต์พระปริตรไม่ได้มีอำนาจในตัวของมันเอง หากปราศจากความบริสุทธิ์ของจิตใจและสติ มนต์นั้นก็ไร้ประโยชน์ หากเราต้องการที่จะมีเกราะป้องกันจากภัย เราต้องสร้างเกราะนั้นขึ้นมาจากจิตใจของเราเอง 2. หนทางแห่งการหลุดพ้นอยู่ที่การรู้เท่าทันกิเลส พญายูงทอง ผู้ซึ่งรู้ว่าการกระทำของตนนั้น เป็นเหตุที่ทำให้ต้องติดบ่วง ได้ใช้ความเข้าใจนี้ เพื่อชี้ทางให้พรานได้เห็นความจริง เช่นเดียวกับเรา เมื่อเราตระหนักได้ว่า ความทุกข์ของเราเกิดจากกิเลสในใจ เราก็จะสามารถที่จะหาทางที่จะหลุดพ้นจากมันได้ 3. การให้ธรรมะเป็นทาน คือการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พญายูงทอง ผู้ซึ่งกำลังเผชิญหน้ากับความทุกข์ ไม่ได้โกรธหรือโทษใคร แต่มันได้ใช้โอกาสนั้น ในการแสดงธรรมจนทำให้พรานได้บรรลุธรรม นี่คือการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะเป็นการให้ปัญญา ให้แสงสว่างที่จะช่วยนำพาคนอื่น ไปสู่หนทางแห่งความสุขที่แท้จริง เรื่องราวของพญานกยูงทอง ไม่ได้เป็นเพียงตำนานที่เล่าขานกันมา แต่มันคือบทเรียนที่สำคัญสำหรับชีวิตของเรา เรื่องราวนี้ สอนให้เราได้รู้ว่า ทุกภัยที่แท้จริง ไม่ได้มาจากภายนอก แต่มันมาจากภายใน การจะเอาชนะทุกข์เหล่านั้นได้ เราต้องใช้สติและปัญญาเป็นเครื่องมือ
ขอให้เรื่องราวนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่าน เริ่มต้นการเดินทางแห่งการภาวนา เพื่อสร้างเกราะป้องกันที่มาจากภายใน และเพื่อที่จะปลดปล่อยตัวเองจากบ่วงกามและบ่วงกรรมทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบในจิตใจ และเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโลกนี้ให้เต็มไปด้วยความดี แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป ขอให้ผู้ฟังที่รัก ติดตามช่อง ให้ธรรมนำใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ